พ่อใหญ่เฮ็ดหยังเนาะ
อ๋อ สวัสดีครับ FC ทั้งหลาย
เออ พ่อใหญ่
มาเบิ่งหม่องจอดรถจอดลาให้ FC นี่ล่ะ
โอ้ นี่บ่
สิมาอีกสามคันว่าซั่น
ตอนบ่ายนี่ติ
ย่านไว้หม่องจอด
คนที่นัดไว้นั่นติพ่อใหญ่
แม่น
บ่นัดบ่ฮู้
รอไฟแนนซ์อยู่
ครับพ่อใหญ่
แต่สิรอเซ็นอยู่เนี่ย ตอนนี้สี่คัน เอกสารครบแล้ว
เอกสารครบ รอไฟแนนซ์อยู่เนาะพ่อใหญ่
เจ้ามานั่งถ่า
กินข้าวปุ้นหยังเรียบร้อยเบิดเนาะมื้อนี้พ่อใหญ่ เออ พ่อใหญ่ ทีมงาน <laughs> เปิดเบิดมื้อเนาะพ่อใหญ่มื้อนี้
แม่น
เข้ามาได้เลยเนาะ
ว้าย เพิ่นเจ้าของทีมงานหนุ่มเมืองเลย
หนุ่มเมืองเลย <laughs> FC พ่อใหญ่
หนุ่มเมืองเลย ให้เขาลักแนว ให้เขาลักไส้กุ้ง
เขาลักไส้กุ้ง เอาพ่อใหญ่เชิญชวน
เอา FC มายากเด้อ FC ผู้ใดสิมายังทันเด้อมื้อนี้
ครับพ่อใหญ่
ขนมจีนก็ยัง นี่อีกชุดหนึ่งนี่ กินแล้วบ่นี่ กินขนมจีนแล้วบ่ ไป ไป ขึ้นไป ขึ้นไป
กินข้างในไป
เขาบ่เอาดอกรถน่ะ ไฟแนนซ์สิฮอดแล้ว เขาบ่ลาวดอกรถน่ะ อย่าเฝ้าคักหลาย ว่าเอาคันไหนพ่อใหญ่ก็เอาคันนั้นล่ะให้น่ะ ไปก็สิมานั่งเฝ้าว่ามาเลี้ยงงัวเนาะ ขึ้นไปกินข้าวซะก่อน เฮ้ย
พ่อยัง ต้อนรับ FC โอ้ บุญย่างเบิ่งรถอยู่
แม่นเบิ่นตอนนี้
แม่น ไทยยโส ไทยยโส คนบ้านเดียวกันกับพ่อใหญ่
กระจายสีฐานตัวนี้
กระจายสีฐาน
นี่ละ ไอ้คำขวัญจังหวัดยโสกับหมอนขวัญพาขิดก็มาจากบ้านนี่แหละนี่
แม่นนี่หวะ
คนสีฐานนี่ละ
โอ้ หวานนี่ละครับ
นี่ละ
คนยโส
สีฐานนี่ละ เหมารถตู้มา
บ่ได้เหมารถเพิ่น <laughs> รถเพิ่นเอง โอเคครับพ่อใหญ่
เอา